ขอเชิญ ขอเชิญเทพเทวา เสด็จจากฟากฟ้า เข้ามาใน พิธี จะเริ่มทำขวัญเชิญท่านประทับที่ วันนี้วันดีวันมหามงคล เชิญอินพรหม พระโยม พระการ ผู้ปรีชาชาญผู้แข่งทุกคน นายนิรยาบาลช่วยบันดาลโดน ผ่านพ้น ทุกโศกโรคภัย ท้าวเวสสุวรรณ ปัดเป่าสิ่งร้ายพระนเรศนารายณ์ขอจงได้ ลงมา เทพนารีแม่ธรณียนางโปรดช่วยเปิดทางทุกราตรีทิวา ท่านเทวฤทธิ์พระผู้มีฤทธาพระแม่คงคาท้าวขัตยาเทวี ฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์ ฤาษีตาไฟ และตาวัวนี้ ฤาษีโคดมพระภูมิเจ้าที่ ท้าวมาตุรีพระพิฆเนศเกื้อหนุน ครูกรยกฎโปรดช่วยเพิ่มพูนกุศลผลบุญละมากมายเบ่งบาน เคารพคุณพระรัตนตรัยหนึ่งในดวงใจ ทั้งครูบาอาจารย์บิดามารดาขอเถิดพระคุณท่าน ครูเพชรโลกัน ครูลักจำมา ร้องบรรเลงทั้งเพลง ทั้งแหล่ศิษย์ก็แน่ไม่แพ้ใครหรอกนะ ครูลิเกครูระบำคำทา เสภาไทยเดิมช้ำชองเวทมนต์ของไทยศิษย์ก็ไม่เป็นสองถูกท่วงทำนองขอสืบทอดเป็น ตำนานเอ่ย ขออัญเชิญเทพยดาองค์อินทร์พรหมยมนา จงเสด็จลงมาสู่ณประรำพิธีของการตะกอนนาคในวันนี้ เพื่อลงมาเป็นสักขีพยานในการทำขวัญให้กับเจ้านาคพันแสงแก้วบัวดี และจงลงมาอำนวยอวยชัยให้กับท่านเจ้าภาพและก็ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานกันในวันนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการด้วยเถิด